สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้ครับ วันนี้สายล่าอีสานใต้จะมี เรื่องมาพูดให้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่า ได้รับ ฟังและรับชมกันนะครับ ก็ได้มีโอกาส เข้าไปใน Google นะไปหา search ความแรงความปังของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงและอีหลา อุ๋งอิ๋งของเรา ก็ เข้าไป สำรวจดูนะครับ ไปทำสายล่าไปทำอันนี้ประชานิยมเข้าไปดูนะฮะว่าความแรงความฮอตความปังของ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ในฤดูกาลที่ผ่านมานะฮะ 65/66 ยอดความแรงยอดความปังของสาวน้อยนี่ไม่มีลดเลยนะครับ ขึ้นทะลุเพดาน เต็มเหยียด ทุกหัวข้อเลยนะครับ ความแรง กระแส ความนิยม ไม่มีขีดลดเลยนะครับ อันนี้เขามันเป็นโพลของเทนนะครับของ Google เทน สายล่าได้เข้าไปดูวันนี้นะครับ ตั้งแต่ ภาคเป็นภูมิภาค รายจังหวัด แล้วก็กรุงเทพปริมณฑล สุดยอดเลยครับ สมกับเป็นหมอลำเพลิน เบอร์หนึ่ง ก็ว่าได้นะครับหมอลำเพลินนะครับเข้าใจหมอลำเพลินนะครับ สุดยอด ตอนนี้ที่พีคที่สุดนะครับ รายจังหวัด เป็น รายภาคก็ว่าได้เป็นภาคอีสานของเรานี่นะครับ จังหวัด ที่ เบอร์หนึ่งเลยนะครับที่มีความสนใจ เกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงและตัวบุคคลนะครับ กีฬาน้อยของเรา เต็มเหยียดเลยนะครับเต็มคาราเบล 100% เต็มความนิยมของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ฤดูกาลนี้เต็มเหยียดเต็มหลอดพูดง่ายๆว่าเต็มหลอดครับ จังหวัดรองลงมาก็จะเป็น ทาง ร้อยเอ็ด อุบล ยโสธร อันนี้จะไล่ลงมาครับ ส่วนกรุงเทพก็ยังมีอยู่นะครับกรุงเทพนี่อันนี้เขตเมืองหลวงปริมณฑล กรุงเทพก็จะมีอยู่ที่ระดับ ความนิยมอยู่ที่ระดับ8ก็ถือว่ากรุงเทพนี่เป็นภาคกลางนะครับแต่ว่าพี่น้องอีสานเราไปทำงานอยู่ที่นั่น อันนี้คือความนิยมในระดับภาคนะครับ ทางโซน ชลบุรีระยอง ทางนั้นก็จะมากกว่ากรุงเทพนิดๆหน่อยๆแต่ก็ยัง อยู่ในเกณฑ์ของเพดานที่ขึ้นสูง ในการ ความนิยม ของหมอลำ อันนี้สายล่าไม่ได้เข้าไปดูหลายๆช่องนะแต่อันนี้สายล่าคือเก็บ เขาเรียกอะไร ทำโพลคะแนนความนิยม สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อันนี้จะไม่ไปเปรียบเทียบกับ คณะอื่นๆ เพราะ มันเป็นความชอบ ของสายล่านะครับที่เรารักเราชอบวงไหนเราก็จะดูความนิยม เข้าไปแล้วอุ่นใจเลยนะครับคิวงานของฤดูกาลนี้นี่ ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับเต็มหมดเลยครับ รถแห่ แล้วก็ วงเล็กวงใหญ่ เต็มหมดเลยครับเต็มวงนี่คือเต็มวงแล้วก็เสด็จแบนรถแห่ เต็มหมดนะครับจองข้ามปีนะครับรถแห่นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ สายล่าได้เข้าไปดู สำรวจความนิยม และยิ่ง อีหลาน้อยของเราครับตอนนี้กระแสนี่ ทะลุไปแล้วครับทะลุเพดาน ไปแล้วไม่ต้องไปพูดถึงแล้วนะครับชั่วโมงนี้เอาอะไรมา ฉุดก็ไม่อยู่แล้วครับอุ๋งอิ๋ง ดังปังกระแสแรง แรงทะลุมิติก็ว่าได้นะครับ สุดยอด สายล่าเขาไปดูในการสำรวจของเทรน Google เทรนนะครับ เห็นแล้ว ชื่นใจ สมกับ เป็นอะไรที่เรารักคือเห็นความสำเร็จของเขาแล้วเราก็ชื่นใจนะครับ สายล่านี่รักสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เป็นชีวิตจิตใจนะครับยิ่งมาเจอ อีหลาน้อยของเรานี่อุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงปังเลยนะครับเต็มคาราเบลครับ สุดยอดครับสุดยอด หาที่ติไม่ได้แล้วชั่วโมงนี้ทำอะไรก็ หายใจมาก็เป็นอิงแล้วเหมือนกันนะครับสายล่านี่ ไปก่อนจะไปทุ่งไปท่าไปนาไปไร่นี่ ยังไงก็ต้อง อย่างน้อย เช้ามาสัก 2-3 คลิปต้องเข้าไปดูเข้าไปชม ก็ ก่อนมันเพิ่มพลัง เราดูเขามีความสุขแล้วเราก็ไปทำงานของเราเองก็มีความสุข บางที ดูไม่จุใจไปถึงนาเปิดดูอีกครับ วันนั้นไม่ต้องทำอะไรกันหรอก <laughs> ไม่ต้องทำนา ครับ นี่ก็เป็นความ ปังของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและอีหลาน้อยของเราอะ ตอนนี้จะหยิบจะจับอะไรก็สุดยอด ทุกคน ได้รับชมผลงานของน้องแล้วก็ พากันชื่นมื่น ทุกคน ก็ช่วงนี้น้องอยู่บ้าน ช่วงนี้พักผ่อนอยู่บ้านก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างครับ ทำนู่นทำนี่ถ่ายคลิป ไลฟ์สดก็ ในครอบครัว ทำการแสดงอยู่ในภายในครอบครัวนะใน บ้านทีมงานรถตู้ แล้วก็ พ่อฮัก พ่ออาชิตะพ่อลุ่ง บ่าวโทน แล้วก็ บุญแอ้ว แล้วแต่ที่ถ่ายแล้วแต่ที่เอส ช่องป้านาง ช่องผู้รับเหมา ก่อสร้างบ้านศรีสะเกษสร้างบ้านอันนี้เขาอยู่ในเครือเขาอยู่ในวงเขาก็มีคอนเทนต์ก็ทำกันสนุกสนานครับ แต่งหน้าทาตัวเล่นตลกกันสุดยอดนะครับ คลายเครียดเรียกเสียงหัวเราะได้ดีนะครับสำหรับทีมงานนี้เวลาไปพักผ่อน ทาง พ่อโจก็โทรหาลูกสาวอยู่ตลอดนะครับ ก็ถามลูกสาวคิดถึงพ่อไหมอะไรพ่อลูกหยอกล้อกันสนุกสนานครับ มีอยู่ภาพหนึ่งที่น้อง หยอกล้อก็หมูน้อยฮะดุกดิกโอ้ น่ารัก ดุกดิกก็รู้ด้วยนะว่าอุ๋งอิงรักขนาดไหนเขาเล่นกันเขาหยอกกันสนุกสนาน เป็นหมาที่ น่าจะแสนรู้เหมือนเจ้าโด้ครับเจ้าโด้ก็ แสนรู้ เวลา ช่างทำบ้านเปิดเพลงของอุ๋งอิงนี่เพลงไหนที่เขาจำได้เขาจะร้องตามเลยนะครับโด้ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ดูแล้วก็มีความสุขนี่แหละครับสมกับ เป็นหมอลำอินเทนนะครับ แล้วก็แรงที่สุดในชั่วโมงนี้พศนี้ คงจะอีกหลายปีแล้วครับดังแบบนี้ เปรี้ยงป้างเปรี้ยงป้างเลยครับ ก็ยังไงสายล่าก็อยากจะดังแบบนี้มั่งครับก็ต้องพูดว่าอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงใช่ไหมครับ เอาละครับวันนี้ก็มีเรื่องมาคุยให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าได้ รับชมกันเพียงแค่นี้ครับก่อนออกไปนานะครับ แล้วว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับมีอะไรดีเดี๋ยวสายล่าจะเอามานำเสนอใหม่นะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ว่าจะไปทำ คลิปอยู่ที่นู่นแหละเห็นอากาศดีๆแต่มีฝนรินก็เลยไปไม่ได้ก็เลยต้อง กลับมาทำอยู่ที่สตูดิโอของสายล่านี่นะครับ นี่ครับสตูดิโอของสายล่าเป็นแบบนี้ครับโอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอ๋อสิ่งที่ลืมไม่ได้ครับชมแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับที่สำคัญที่สุดเลยคือ ชมให้จบคลิปและอย่าโฆษณาครับ อันนี้สายล่า ชื่นใจมากที่สุดนะครับชมแล้วไม่ข้ามโฆษณา โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม